กราบทักทายสบายดีและสวัสดีครับพี่น้อง ข่อยมิสเตอร์ตู้สิทธิ์พี่น้องเลยเนาะสบายดีสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพี่น้องเนาะ พบกันกับมิสเตอร์ตู้สิทธิ์ปันสุขพี่น้องเลย ฮะ <coughs> มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องพักผ่อนหน่อยนึง มื้ออื่นน่ะทุกคนมื้ออื่นนะเพราะว่าต้องอ่า <coughs> ในใจก็อยากพาเมียนอนอยู่เด้ทุกคนเนาะ เพราะว่าเพื่อจะได้มาหา หาแม่เฒ่า หาพี่น้องทางพี่แต่ว่า มื้ออื่นนะมีเวียกไง เนาะ ต้องเฝ้าเร่งด่วนซอย นางหมาย เอาพี่น้อง ตัดภาพมาก็อยู่พี่เด้อมื้อนี้ อยู่เมือง พระลานไซ แขวงสวรรณเขตเด้อทุกคนเด้อพวก อันนั้นกะแม่ปุ้งเพิ่นย่างก่อนแล้วอยู่ทางหน้า พาเพิ่นมายามบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มานามานานี่อยู่นา อ่า กราบทักทายสบายดีและสวัสดีครับพี่น้อง ข่อยมิสเตอร์ตู้สิทธิ์พี่น้องเลยเนาะสบายดีสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพี่น้องเนาะ พบกันกับมิสเตอร์ตู้สิทธิ์ปันสุขพี่น้องเลย ฮะ <coughs> มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องพักผ่อนหน่อยนึง ถือว่าเอาอ่าเวลามื้อนี้แบ่งให้กับแม่ปุ้งเพิ่นเบิดมื้อเพราะว่า เพิ่นว่าโอ้ยฮอดยามนาแหละเพิ่นว่าพี่น้อง อันเมียอยากเมื่อยามแม่เด้เพิ่นว่า เมื่อยามแม่อยากเมื่อยามแม่เฒ่าอยากเมื่ออา เมื่อให้เมื่อนาอยู่เมืองพระลานไซได้เพิ่นอยู่ บ้านเมียตุสิทธิ์นี่พี่น้องเมืองพระลานไซ แขวงสวรรณเขตเด้อพี่น้องเอ้ย ไกลกันครับบ้านตุสิทธิ์ก็ประมาณ อ่านั่งรถชั่วโมงนึงพี่น้องนั่งรถชั่วโมงนึงแล่น ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะเฉลี่ยแล้ว ก็ประมาณ อ่า เจ็ดสิบลักประมาณนี้พี่น้องเนาะเจ็ดสิบแปดสิบ แล่นรถคันเดียว เนาะ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องแต่ว่าการในการเดินทางนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เนาะ รายการโจะอานา เรื่องน้องหมายไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ แต่ว่ามื้ออื่นนี่มีข่าวดีพี่น้องถ้าฟังนำกันรถ ตุสิทธิ์ได้ มีนัดกับลุงแก้วเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวมื้ออื่นรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นรุ่นน้ำกัน ข่าวดี บอกไว้ก่อนแต่ว่าข่าวดีพี่น้องเนาะ ข่าวดีหลาย ขอบใจอีพ่ออีแม่ทางอเมริกาเนาะ ขอบใจหลายๆอ่าแล้วก็ คิดฮอดเด้อพี่ออดแล้วก็พ่อสันเพชรแม่ดารินา คิดฮอดเด้ออีพ่ออีแม่แล้วก็พี่น้อง พี่น้องชาวลาวเฮาที่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง มีไผ่บ่อยู่เมืองพลาน แล้วก็คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองเด้อตุสิทธิ์พามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ กราบกล้องมาปึ๊บปั๊บพี่น้อง ฮอดเลยได้ฮอดให้ฮอดนาเลยได้บ้านนี่ อ่า มีอ่าบัฟฟโลอยู่ทางหน้าเฮานี่ บัฟฟโลได้พี่น้องเข้าใจบ่ <laughs> คือสิฮู้จักอย่างเนาะ นี่นี่ก็เป็นกองเฟืองพี่น้อง กองเฟืองได้นี่ทุกคน ยามนี่นี่งัวควายสิตุ้ยแน่เด้อพี่น้องเด้อ ตุ้ยได้ยามนี่ตุ้ยได้เพิ่นเพิ่นได้กินอิ่มเด้ บัดยามแล้งพุ่นแหละ ยามแล้งพุ่นแหละได้กินแต่เฟืองแล้วบัดนี้ เพราะว่าหญ้ามันยังมันก็เบิดนะ เห็นบ่พี่น้องต่อเฟืองนี่ ระวังเด้ออย่าไปใกล้มันหลายเด้อควายน่ะเด้อ มันชนเอาได้ ท้องแห้งปุ้งอยู่หั่น โอ้ท้องปุ้งย่างไว้อีหลี เพิ่นกินฮอดแห่เพิ่นเด้ เพิ่นน่ะ เพิ่นอยากเอาท้องปุ้งมาอ้างแม่เพิ่น บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เรื่องของเรื่องหั่นนะ บรรยากาศทุ่งนา เรื่องของเรื่องนั้นบ่ได้แม่นหยังดอกอยากมานั่น อยากเอาท้องปุ้งนั่นมาอ้างมาอ้างแม่ มาอ้างพี่น้องเพิ่นทางพี่ อยากให้ให้ ให้เขาเห็นว่าเพิ่นกระท้องปุ้ง อ่า สันดอกพี่น้อง ก็เลยอยากมา มาตอนออกก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย มาตอนออกกะเขาสิบ่เห็นตอนเพิ่นท้องปุ้งเด้ นะเรื่องของเรื่องหั่นนะ แต่ต้องได้พาเพิ่นมาเลยเนาะ เมียเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมียคือดวงใจ <coughs> ว่าพ่อสันเพชรเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกแต่ก็แนะนำหลายอย่างพี่น้องขอบใจพ่อหลายๆ ครอบครัวเฮาเฮาก็ต้องดูแลนำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อ่าคนที่เฮาไปช่วยเหลือกะ เฮาก็ต้องดูแลแต่ว่าเฮาต้องแบ่งเวลาให้มันเป็น เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไป เมื่อวานนี้นี่ไป ซอยทางน้องมีก่อนครอบครัวน้องมีก่อน เนาะ น้องมีน้องอ่า นั่น น้องกิ้งน้องสาว เอาหลังคาไปไปให้เนาะไปมอบให้ โอ้ยพี่น้องเลย ผู้ ย่างไว้ดีเนาะขนาดว่าท้องใหญ่เลย อ่า ย่านพี่น้องย่านผู้ กินฮอดแม่แห้งแหละย่านแม่บ่เห็นท้องปุ้ง โอ้ฮอดบ่ถาเลย บ่ถาตัวซิดเลยพี่น้อง อืม นี่บรรยากาศ เป็นจังใดล่ะทุกคน ที่ฮอดบ้านเฮาบ่ ผู้ใดทำงานอยู่ไทยแน่ ยังบ่ได้มาบ้าน ผู้ใดอยู่ต่างประเทศแน่ บ่ได้มาบ้านก็เบิ่งคลิปเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า สิฮอดได้เด้นี่ เถียงนาน้อยเพิ่นนี่ มือก็อยากสั่นนี่เด้อพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้ กล้องก็อยากสั่นนี่ เพราะว่า เอามือจับเอา เอามือจับเอาเด้ เอา
เอากับบันมือนี่แล้วเอาวันก็มาว่าวเอาวันก็มาห้อยตัวบ่ได้แว่อาโบ
เปลี่ยนแปลงเริ่มไปเออ
บ่ได้แว่บ่อาโบ
นี่
บอกได้เถื่อ
พุดแล้วบ่หวานนะแต่ว่าอยากได้พุดหวานก่อน ยังคนโบเล่นี่ห้อยเป็น นี่อาแม่ก็จะได้เพื่อนตลาด
นี่เข่าพี่น้อง
ข้าวหวานเอาไปยัง
ห่วงเข่าพี่น้องว่านเอาบ่นี่นะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ข้าวว่านเอาบ่
แต่ละปีคนดำละปีนี้คนหวาน
เอาเจ้าก็เบิ่งต่อเพื่องนั่นแหละ
งามกว่าตอน
อืม
มันจะเป็นต่อเพื่องบ่
ข้าวว่านเอาอะไรมัน ข้าวว่านเอาอะไรมันอันนั้นพี่น้องมัน หญ้ามันขึ้นลายเนาะ
แต่เจ้าก็ต้องมาเกี่ยวข้าวว่า
เออมาซอยมื้อนี้แล้วมื้อนี้เอาเป็ดปากคุก
อืม
หวานเราบ่ยังงามเนาะหวานเนาะ
บาทนี้
ไปใช้นะย่างไปใช้นะ
นั่นแหละนี่ปันนี่เขาเกี่ยวเอาประตูเป็ดเป็ด อันนี้อันนี้เกี่ยวเอาก็เอาแต่งวงอันนี้อันนี้จะลงจะแล่นอันนี้อันนี้กระแทบัตร
เม็ดข้าว เม็ดข้าว
ข่าวไม่ได้บอกเราใหม่ไม่ได้แม่
เม็ดข้าวโอ้เม็ดข้าวกับเม็ดข้าวรีบ อ่าพี่น้อง มึงเด้อสิแกะให้เบิ่ง สิแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ไปหน้ากายแก้วจะไปหน้าอาดาวยอดกันรถ
อืม
ปั่นของ
อืม เม็ดเขา
กระบะห้อย อันเช้าสี่ล้านนี่ค่ะ
อืม
สั่งพ่อแก
เนาะ บรรยากาศทงให้ทงนา ลมพัดนี่พี่น้อง ลมพัด ลมพัดก็ไม่ไฟ บ่
เขาที่ช่วงเฮือบ้านเนื้อเขาบ่มาจักคัน รถ รถผ่าน
อืม
เขาช่วงเฮือ
เอาพี่น้องไอ้เนาะ เดี๋ยวจะหยุดกล้องไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะน้อย อ่ามาเยี่ยมนาแล้วสิพาพี่น้องไป เบิ่งกับส่งเรือเนาะทุกคนเนาะบางที่ได้ แต่ว่าบางที่ก็อาจจะไม่ได้ไปเนาะก็ยังบ่ฮู้ ให้พาเมียมาหลิดน้ำไม่เท่าก่อนเนาะ อาจจะแรงๆพุ่นแหละกลับแต่ว่ามื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นแน่นอนเนาะมื้ออื่นนี้ ได้ไปหาน้องหมายได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าต้องฟ้าวต้องเร่งให้ช่วยเหลือแต่ก็ขอโทษพี่น้องเด้อบ่ได้ไปมื้อนี้พี่น้องต้อง เอาใจเมียแน่เนาะพี่น้องเนาะให้เมียมีความสุขแน่ นะทุกคนเอ้ย อ่าเดี๋ยวจะหยุดกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีทุกคนสบายดีสบายดีสบายดีไหมปุ๊
สบายดี
พี่น้องเนาะแต่หลังจากที่ว่า อ่าเดี๋ยวขอติดกล้องก่อนจังเว้ากันทุกคน ติดกล้องก่อนเด้อ อ่าติดกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคป่ะพี่น้อง อ่ะคือจะโอเคเลยแหละเนาะ ติดไม้นำกัน อืม โอเคนะทุกคน สบายดีทุกคน อยู่พะลานจนค่ำเลยมื้อนี้ได้ ตะเวนกำลังอ่า ใกล้ตกดินเนี่ย สี่โมง มาเลย
แม่น
แต่ว่ามันมันค่ำไว้เนาะยามยามนี้เนาะ
แม่น
ยามมัน <coughs> ยามหนาวดิ ม่วนบ่มื้อนี้มาบ้าน
ม่วนอยู่ เมื่อยพร้อม
หากเมื่อไว้พ้นเนาะ
แม่น
เดี๋ยวโอกาสหน้าสิพาเมียมานอน
มีเวียก เพราะว่ามีเวียกต่อมื้ออื่น
มื้ออื่นน่ะทุกคนมื้ออื่นนะเพราะว่าต้องอ่า <coughs> ในใจก็อยากพาเมียนอนอยู่เด้ทุกคนเนาะ เพราะว่าเพื่อจะได้มาหา หาแม่เฒ่า หาพี่น้องทางพี่แต่ว่า มื้ออื่นนะมีเวียกใหญ่ เนาะ ต้องฟ้าวเร่งด่วนซอยนางหมาย ต้องเฝ้าซอยนางหมายให้ หาได้สักก่อนเนาะวานจ้ะ แล้วก็แวะมา อันนี้นะแวะมาบุญทรงเฮือได้ แต่ว่ามาบ่ทันเนาะ
อืมเขาเลิกแล้วมันค่ำ
มาบ่ทันพี่น้องเขาเลิกเรียบร้อย
เฮาคันหากันแล้วเวียก
ตอนนี้กำลังสิขับรถเมื่อได้บัดนี้ มาบ่ทันเขาส่วงครับมื้อนี้บ่ มื้ออื่นก็มีบ่
แม่นมื้ออื่นมื้อนี้มื้ออื่น
เออย่างเขาส่วงน้อยนึง เขาส่วงน้อยนึงแล้วมื้ออื่นเขาส่วงต่อ
มื้ออื่นชิงชนะเลิศ
บุญทรงเฮือสิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องอยู่เมืองพะลานนี่ถ้า อ่าผู้ใดผู้ใดเคยมาสิฮู้เนาะบุญทรงเฮือนี่ก็สิสิบ่ปานใด
ก็เป็นเมืองน้อยนี่
ถ้าว่าอันผู้หลักผู้ใหญ่ พี่น้องอ่าลุงป้าผู้ใดลุงป้าที่อยู่อันต่างประเทศนะนะพี่น้องที่จากบ้านจากเมืองไป อันนี้คือพระลานเมืองพระลานชัย ถ้าพายุสิฮู้ว่าบุญทรงเฮือจะบ่ใหญ่แต่บุญที่ใหญ่คือบุญบุญปีใหม่ เห็นบ่
แม่น
บุญปีใหม่นี่หลายได้คนนี่
อืม
หลายอีหลีเขามาลิ่นน้ำอยู่อัน อยู่เซเด้อยู่เซพระลานนี่เด้ เนาะ
แม่น
เต็มเจ้าเอ้ย ลงกันก็มีเลยเจ้า อ่า ออกถนนใหญ่แล้ว สิเดินทางกลับเซโนได้บ้านนี้ กำลังสิเดินทางกลับเซโน มื้อเช้า <coughs> มื้อแม่นเจอกันอยู่เฮือนเฮือนนางหมายเลยพี่น้อง เฮือนของน้องหมาย มีรุ่นมีข่าวดีเรื่องเฮือนพี่น้องเนาะ ก็มีข่าวเรื่องอ่า มื้อใดสิได้ตั้งเสาเฮือน ไวๆนี่เลยเนาะแบบ บ่ให้ซักซ่าหรือว่า เสียเวลา เนาะทุกคนเนาะ เสียดาย ว่าสิเบิ่งช่วงเฮือผัดบ่ได้เบิ่งครับ อุตส่าห์ตั้งใจสิมาเบิ่งบุญช่วงเฮือเด้อพี่น้อง อืมอย่าแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้ทุกคนเบิ่งก่อน กลับกล้องให้ทุกคนเบิ่งก่อนกล้องหลัง อันนี้เส้นทางเลขเก้า เส้นทางเลขเก้า กำลังที่เดินทางเมื่ออัน เชโน รถคันทางหน้าเฮา มาแต่บุญสุงเฮือได้ฮะกินนี่นะ
แม่น
นี่เต็มกระบะรถนะ จากมามาแต่เชโนบ่หรือมาแต่สวรรค์เนาะ หรือว่าแถวดงเห็ดนี่บ่ อันนี้ทางสีกลับเข้าสวรรค์เขตเด้อนี่ทุกคนเด้อ ภาพบรรยากาศยามแลงเด้อนี่ ช่วงเวลา สี่โมงแลง ไป เรื่อยๆ อ่า ขี่อาณาขับรถกับประมาณ ชั่วโมงหนึ่งฮอด แม่นบ่เคย
แม่น
นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ <coughs> เดี๋ยวฮอดฮอดตลาดดงเว่เนาะเฮ้ยตลาดอันนั้นเนาะ
บ้านนา
ตลาดบ้านนาเด้อพี่น้องมันสิมีอา อาหารหลายสัตว์ป่าหลาย เดี๋ยวสิแวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ฮอดพุ่นก่อนเด้อ อ่า อาพี่น้องเนาะตอนนี้ เราก็มาฮอดตลาดดง อ่าของบ้านนานะพี่น้อง เพิ่นก็ขาย เป็นประเภท อันนี้หอย หอยอันนี้เนาะ อืมหอยน้อยหอยใหญ่ มีเบิด หมักแตงบ่ หมักแตงมีแล้วหมักแตงนะ
ซอยแม่นึกว่าลูก
อยากได้อยากได้หอยเออแม่นหอยอยากได้ กระปูแดง
โอ้กูแดงแล้วไกลแล้ว
บ่มีบ่
นั่นแหละโอ้ยมีแต่มาแตงลูกเอ้ย
อ่า อ่า อ่าเนาะ
ทงก็ได้หอยนี่
อ่า
สามทงเสาหาบ่ หมูแดงก็สิซื้อน้ำลาย
ได้อย่างแน่นี่
ได้ดินไหมกับมัน
หมักเลยไม่กับหอยมา
เอามา
ได้หมักเลยไม่กับหอย อ่าไป เมื่อบานนี้พี่น้องเลยเนาะ ได้หมักเลยไม่กับหอย เออ อ่านั่นทุกคนเนาะ ได้หมักเลยไม่กับหอยพี่น้องเลย ลงไปกะ ถ่ายก็บ่ได้ถ่ายอย่างหลายใช่พี่น้องเพราะว่า ตั้งกล้องก่อน อ๋ออันนั้นพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลง เปิดเพลงดังก็เลย บ่ได้ถ่ายถ่ายน้อยหนึ่ง อืม มีแต่เชเดินทางกลับเมื่อแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อแล้วบัดนี้ ได้อ่า ได้หอยกับหมักเล็บไม้เมื่อฝากยายซอนเลย
ละหมัก
อยากอยากกินกับปูแดงก็ยังไม่ได้กินอยู่บ่มี เออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ ขอตัวจบคลิปเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มิสเตอร์ซิดที่ไซหรือว่าตุสิทธิ์ปันสุขสิได้ขอตัวลาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันพี่น้องมื้ออื่นเจอกันแน่นอนอยู่ทาง บ้านของสร้างแก้วและบ้านของน้องใหม่ มีงานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเจอกัน มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องไปเที่ยวเมืองพลานชัย และตอนนี้ก็กำลังกลับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจและเบิ่งโบขามโฆษณาให้ ตู้สิทธิ์แน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีและ สวัสดี ครับผม บ๊ายบายพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยว จอดรถก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จอดรถเพื่อ ปิดกล้องก่อนบัดนี้เนาะ อ่า ตอนนี้เราอยู่บ้านนาเนาะ จอดรถปุ๊บโอ้โทษโทษโทษโอ้ย อ่าตัวพี่น้อง